เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft นะครับ Survival สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นที่หก part ที่สองนะครับ ผมจะพูด mini world นะครับเมื่อกี้เนาะไม่ใช่ ไม่ใช่ mini world นะครับผม ตอนนี้ผมมีโปรเจกต์เกมผีไอโปรเจกต์ เอ่อ ชื่อเกมนะโปรเจกต์ Playtime นะครับ ถ้าอยากเล่นก็ไปดูในชุมชนนะครับ ผมแจ้งไว้หมดแล้ว ผมไปเดินหาพื้นที่มานิดหนึ่งนะ ตอนนี้ เดินสำรวจพื้นที่อะนะครับผม สักครู่นะครับ มันโหลดช้า เสียงหายเลยเหรอจ้า อืม มันโหลดช้าครับ ต้องเข้าใจ อี พี นี้เรายังไม่เน้นกับการลงเหมืองนะครับ โอ้โห ทำไมตอนอัดมันกระตุกจัง อันนี้ผมแปลกใจมานานแล้วนะ มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยผมเดินไปเดินมาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยผมไปฟาร์มเนื้อมานะ ก็คือเดินฆ่าไปฆ่ามาเลยครับผม แต่เราก็ยังไม่เจอหมู่บ้านอยู่ดีนะครับ ตอนนี้เนาะ อันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับ เดินมาเองเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยก่อนจะอัดเลย อุ้ย อุ้ย น่าอยู่นะ แต่ว่ามัน มันดูแบบ อืม มันเป็นถ้ำแล้ว อย่าหาอยู่แล้วถ้างั้น โอ้โห มันมีทางขึ้นพร้อมเลยว่ะ ผมว่าเราจะอาศัยกันอยู่ที่นี่ดีกว่านะครับ เพราะว่าไม้มันก็เยอะด้วยแหละ แต่ว่า อืม ถ้าสร้างบ้านจริงๆผมไม่แนะนำให้สร้างข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างบริเวณโล่งๆตรงนี้กันนะ นี่ไง ดีไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูพื้นที่ก่อนนะครับ โอ้ย วิ่งไม่ได้ อันนี้ใกล้แหล่งน้ำแต่ว่ามีถ้ำ เอ่อ ถ้าอย่างนั้นตรงนี้ละกันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวผมทำการวางอุปกรณ์ก่อนนะครับ วิวเราจะออกเป็นฝั่งนี้นะ เพราะฉะนั้นก็วางไปได้เลยนะครับ เสียงดังไปไหม อะตุ้ย แล้วเราก็พอมีหนังอยู่นะครับ หนัง เอ่อ เหมือนมินิโวหรอก เพราะฉะนั้นเราสามารถทำชุดได้นะครับ แต่เท่าที่ผมแนะนำไม่ต้องทำก็ได้นะชุดอะ เราจะทำเป็นนี่รองเท้านะครับ อืม กินก่อน เอ้ย อย่ากินเนื้อดิบ โอเค ต่อไปครับ ภารกิจต่อไปของเรา ก็คือการตัดไม้นะครับ ตอนนี้ ใช่ครับ รู้ๆกันอยู่นะครับว่า อี พี นี้เราต้องทำอะไรนะครับ นั่นก็คือการสร้างบ้านนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันเป็นการสร้างบ้านที่ปกติ อี พี สอง เหมือนที่ผมเคยทำใช่ไหม ก็คือเราจะลงเหมืองนะครับผม แล้วก็ค่อย เอ่อ คือมันจะลงเหมือง part ที่สองกับ part ที่สามนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะย้ายช่วงลงเหมืองไปช่วงประมาณ part ที่หก part ที่เจ็ด หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าคือ อี พี ที่ลงเหมืองอะยอดวิวมันน้อยครับ เพราะว่าสาเหตุเลยนะ มันน่าเบื่อนะครับผม แล้วตรงๆผมก็เบื่อเหมือนกันลงเหมืองอะ คือมัน มันลำบากอะเออผมก็ ผมก็เข้าใจว่าคนดูไม่ชอบดูกันนะครับ สำหรับตอนลงเหมือง ผมก็ ผมก็ไม่ชอบ แต่ว่ามันก็ต้องลงนะครับ ไม่งั้นเราก็ไม่มีแร่แบบที่มันดีๆอ่ะนะครับผม ถึงจะเจอแร่ดีแต่ยังไงมันก็แบบไม่ได้อยู่ดีนะครับ อืม เพื่ออะไรแม่ อือฮึอือฮึโอเค มา เดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยดีกว่า โอ้ย สามสิบหก อืม เอากดได้ก็ไม่บอก ผมเอาไม่ใหญ่มากนะ อืม สิบ สองสี่ ฮะหนึ่งสองสาม สี่ห้า หก หนึ่งสองสาม สองสาม สี่ห้าหก เจ็ด สองสามสี่ หืม หืม พอได้อยู่นะ อืม สอง มานอนก่อนดีกว่า อืม อืม นอนไม่ได้ ก็ไม่ต้องนอน <laughs> อืม โอเค บ้านบอกแล้วไม่ใหญ่มาก มันอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว สี่หนึ่งสี่สอง สี่สี่สองแปดสามสิบสอง สอง ยี่สิบสี่สามสิบหก สิบหกสี่สองอืม สี่สองหารสิบหก สาม เก็บมาก่อน อืม
มันเป็นนี้ทุกทีเลยนี่
อืมอะไร
หารีโมท
อืม
ขาจังเลย
เออเดี๋ยวนะมันหกมันหกสองสอง สามสิบแปด สามสิบแปด สี่สิบสี่ หกห้า สามสิบหก สามหก สี่สิบสอง หกแปด สี่สิบแปด สี่สิบแปด ต้องหาอีกสี่สิบสอง ประตู ชีวิตเนาะ สี่สิบสอง มันมีไหมแถวๆเนี้ย โอ้ โอ้ย อุ้ยเหล็กเหรอ ไม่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  ไม่ใช่หน้าที่เราตอนนี้นะครับ หน้าที่เราคือ เอาไอ้นี่ก่อน
นับเป็นโชคดีของปวงพสกนิกรที่มีพระบรมราชินีผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา ทั้งยังทรงเข้มแข็งสง่างามองอาจ มีพระปรีชาสามารถอันโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ในหลายด้าน จึงทรงเป็นพระมิ่งขวัญแห่งแผ่นดินคู่พระบารมีที่คอยโอบอุ้มปวงประชาให้พ้นจากทุกภัยและอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขภายใต้ร่มพระบารมีแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์
ยี่สิบเอ็ด อย่าบอกนะว่าพังพอดี ไม่พังด้วย ไม่พังก็ช่างมัน เอาผมทิ้งเอง ลาก่อน ไปละ ไม่หลงครับ การันตีผมไม่หลงแน่นอน นี่เห็นไหม โครงสร้างบ้านมาแต่ไกล
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สามมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ สำนักพระราชวังก็ได้ขอเชิญชวนให้ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
อ้าว เอามาแปดดีกว่า
ที่เว็บไซต์
โอ้ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ผมการันตีว่าฐานหมดก่อนแน่นอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำเตาอีกเตาหนึ่ง แล้วก็เอาไม้
ได้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือ
อืม
อันเป็นความเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาส
อี พี นี้ก็ไม่ค่อยเน้นสาระมากนะครับ เน้นแบบว่า อย่างนี้แหละ เราไม่รีบนะครับสำหรับแร่เนาะซีซั่นนี้ก็ เรื่อยๆ สบายๆ ถ้าจิตใจให้ร้อนเราไว้ อืม ไม่ใช่
ชินีนะคะ โดยระลึกถึงพระรัตนตรัยหรือว่าประกาศพระปริตรและถวายพระพร
โอเคได้มาอีก
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
มันได้รอบละสิบหก แสดงว่ามันใช้ไม่เยอะอะดิ
ตั้งแต่วันที่หนึ่ง
ผมก็คำนวณไม่ค่อยได้อะนะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจสามารถดูรายละเอียดได้นะคะที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์
โอเค
ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช หรือว่า Facebook ธรรมนาวาวังเรือหลวงแห่งธรรมค่ะ ขณะนี้บรรยากาศที่บริเวณ
ผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
ที่ท้องสนามหลวงนะคะ ก็มีความพร้อมนะคะจากหน่วยงานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนค่ะ ถ้าหากว่าเป็นข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจนะคะ จะมีการ
ไม่ต้องมาเปิดเสียง
สุภาพสตรีนะคะ เป็นสุภาพพลเรือนนะคะ จะใส่ชุดหัวเท้าสวมหมวกแล้วก็เครื่องแบบหน่วยงานค่ะ หากเป็นสุภาพสตรีนะคะเป็นพลเรือนจะแต่งกายในชุดไทยอมรินทร์
อืม มา
จิตรลดาโทนสีม่วงหรือว่าเครื่องแบบหน่วยงานนะคะ ขณะนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมแล้วนะคะ ที่จะร่วมในพิธีจุดเทียนถวาย
เรียบร้อยนะครับ บ้านอันกระติดหนึ่ง
สมเด็จพระ
น่าสงสารนะครับ บ้านหลังนี้เนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ
สองพันห้า
เน้นอยู่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา เอ่อ แบบ
ที่ผ่านมานะคะได้มี
มาวางแผนบ้านเบอร์เริ่มกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้ เอ่อ แร่เราไม่เพียงพอสำหรับการ
พระบรมราชินี
อาศัยอย่างนี้หรอกนะครับ
เฉพาะทางข้าราชการข้าราชบริพารหลายจุดในพระองค์จากสำนักพระราชวังกองบัญชาการ
มันเปิดมันเปิดหมดเลยนะ มันกว้างนะครับ
ค่ะ
กว้างไหมก็
โลหิตถวาย
ก็กว้างแหละ
กุศลนะคะ
ใช่ไหม <laughs> มันเปิดรอบด้านเลยนะครับ
ที่พระราชทานเฉลิมพระเกียรติ
ผมเน้นเปิด
มหาราช
เปิดหน้าเลยอะ เออ หน้าบ้านนะครับผม
มาหลังจากนี้
อะไรวะเนี่ย พอเหอะ ไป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 
ในการบริจาคโลหิตนะคะ
โอเคครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวใน part หน้านะครับผม เดี๋ยวผมจะมา เอ่อ เริ่มทำฟาร์ม ฟาร์มพืชกันนะครับ ก็พวกแบบ นี่แหละ
ที่จะให้
เดี๋ยวรอดูก่อน ไม่รู้ว่าจะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับ ถ้าผมนึกอะไรออกตอนนั้นก็ทำนะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม ไปละ
เจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า
สาระต้องมีนะเนี่ยเรื่องเนี้ย
กรุณาโปรดเกล้าโปรด